ล่าสุดเกิดอิหยังขึ้นกับบอสบอยศิริชัยหัวหน้าหมอลำใจเกินร้อย เรียกว่าโพสต์เดียวมีสะเทือนพ่อใหญ่คำผาน
ครับ
อ้าวแต่ว่าก่อนสิไปหน้ามาหลังคือเก่าเหมือนเดิมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักสู่ผู้สู่คนมื้อนี้มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับแอดมินน้อยคนเก่าคนเดิม
กับพยาผานคนโกสุริโยบันทามิตรโกไปหนาโกไปหนาอย่างเดียวพี่น้องไปหยังอีกแล้วบัดนี้
อ้าว เป็นจังใดมาจังใดล่าสุดเกิดอะไรขึ้นผู้ใดไปเฮ็ดอีหยังพ่อใหญ่คำผาน
อืม
บอสบอยศิริชัยหัวหน้าหมอลำใจเกินร้อยออกมาโพสต์เดือดช่วงกลางดึกพี่น้อง
ครับ
ว่าจังสี่หลับพ่อใหญ่คำผานถามหน่อยว่าทำงานแบบนี้จะให้จ่ายเงินยังไงเพิ่นว่า
อืม
ถ้าขี้เกียจก็กลับบ้านขอลงน่าจะดีกว่ามาอยู่แบบเป็นภาระและเอาเปรียบผู้อื่น
อืม
ถ้าไม่พัฒนาก็อย่าทำให้มันแย่ลงหนักรถเปลืองพื้นที่เวทีงานมีทุกวันแทนที่จะภูมิใจและทำให้ดีโอ้โหหมายถึงผู้ใดล่ะพ่อใหญ่ผาน
อืม จักแล้ว
หนักรถเปลืองเวทีจังสิแหมบ่พัฒนาก็อย่าเฮ็ดให้มันแย่ลงถ้าบ่พัฒนาว่าซั่นเถาะ
อืม ครับ
บ่ทันได้แล้วบ่ทันได้ทั่วออกมาโพสต์แล้วบอสบอยศิริชัยได้มีการออกมาขยายความนำพ่อใหญ่ผาน
อืม
การทำงานมันก็ต้องเหนื่อยต้องเจอปัญหาแต่การไม่มีงานทำมันน่าจะแย่กว่า
อืม
ชีวิตมันขับเคลื่อนด้วยงานงานคือที่มาของเงิน
อืม
ไม่ทำงานตรงนี้ก็ต้องไปทำงานที่อื่น
อืม
แต่อยู่ที่ใดก็ควรมีระเบียบวินัยควรรู้จักการควบคุมจัดการตัวเองให้สามารถทำงานได้อย่างมีคุณภาพ
อืม
การได้มีโอกาสอยู่วงที่มีความมั่นคงในหลายๆด้านได้รับโอกาสมาร่วมวงควรให้เกียรตินะครับทำให้ดีทำงานให้มีคุณภาพดังที่ตกลงกันไว้ตั้งแต่วันที่อยากจะย่างก้าวเข้ามารักษาสถานะให้ได้สิถ้าคิดว่าไม่ไหวก็แค่มาลาออกผมไม่เคยเหนี่ยวรั้งใครเลยไม่เคยถามเหตุผลด้วยซ้ำดีกว่าทำงานแบบไม่มีชีวิตชีวาทำงานตามอารมณ์ไร้คุณภาพถ้าไม่มีใจผมก็ไม่เคยบังคับใครให้อยู่ป้าถึงถูกให้ผ่าน
อืม ไปอีกเนาะบัดนี้
กสินักหนาสาหัสอยู่หมายถึงผู้ใดระบาดที่นี่แต่ว่าสิจังได้ก็ตามหลายๆคนมีสะดุ้งหลักให้ผ่าน
อืม ครับ
เห็นบอสบอยศิริชัยหัวหน้าหมอลำใจเกินร้อยออกมาโพสต์แบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ FC แฟนคลับบาทที่นี่เป็นจังใดหลังจากที่เห็นโพสต์นี้แล้วให้ผ่าน
ว่า
คนขี้ขลาดอยู่ไสก็สำบายคนยุขยันอยู่ไสก็ลำบาก
อืม
มันก็แม่นอยู่แม่นบ่
อืม
มันก็แม่นอยู่แต่ว่ามันบ่ถูกต้องพี่น้องเพราะว่าอีหยังคนขี้ขลาดไปอยู่หม้องใดคนก็บ่ต้อนรับเด้เพราะว่าอีหยังค่าตั้งแต่ย่างนำขี้ขลาด
อืม อืม
บ่พัฒนาเจ้าของแล้วบ่แล้วให้ผ่าน
ครับ
ยังเฮ็ดให้เจ้าของแย่ลงอีกจังซี่แหม
ดึงผู้อื่นให้แย่ลงนำพร้อมหนึ่ง
ดึงผู้อื่นให้แย่ลงจังซี่แหมแม่นบ่ล่ะพ้องแต่เฮ็ดงานบ่มีชีวิตชีวาเพื่อนร่วมงานเห็นแล้วมันก็บ่มีชีวิตชีวาไปนำมันก็เฉื่อยไปนำมันเป็นแรงเฉื่อยจังซี่บ่พ่อใหญ่ผาน
อืม มันก็เฉื่อยไปนำกันเบิด อืม แม่น
อ้าวเชื่อว่าเพิ่นก็สิอดบ่ล้นทนบ่ไหวอีหลีนั่นล่ะสำหรับบอสบอยศิริชัยหัวหน้าหมอลำใจเกินร้อยเพิ่นจังได้ออกมาเคลื่อนไหวแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ
อืม
มันลำบากใจอยู่เด้พ่อใหญ่ผานเข้าใจความรู้สึกอยู่สำหรับคนที่เป็นผู้บริหารเป็นหัวหน้าแม่นบ่จักสิเว้าคำใดซะว่าคนขี้คร้านนี่บ่อยากเว้าบ่อยากว่านำมันบ่ยะมันบ่ค่าหยังมันค่าขี้คร้านจังซี้แหมพ่อใหญ่ผาน
อืม อืม อืม
บ่พัฒนาบ่ปรับปรุงเจ้าของ
อืม
เอาว่าจั่งใดพ่อใหญ่คำผาน
หมอลำใจเกินร้อยถือว่าเป็นหมอลำแถวแนวหน้าของเมืองไทยซะเนาะ
อืม
บ่เรื่องความมั่นคงของหมอลำสิมีหยังล่ะ
อืม
มีงานทุกวัน
ค่ะ
จ่ายเงินตรง
เออ
สวัสดิการดี
อืม
อยู่กันคือพี่คือน้อง
อืม
นี่คือวงหมอลำที่ว่ากันว่าหลายๆคนถ้าอยากไปเฮ็ดงานต้องไปเฮ็ดแบบนี้
อืม
เฮ้ยสิมักแบบนั้นบ่
อืม
เฮ็ดงานค้างไปนำเงินบ่จ่าย
อืม
หลายๆเดือนจังจ่ายพอได้ไปกินข้าวเทื่อนึงจังซี่เฮ้ยสิมักจังซี่ติ
เออ ปิดฤดูกาลจั่งจ่ายจั่งซี้บ่แม่นบ่
เออ เอานี่ล่ะแล้วก็หมอลำใจเกินร้อยนี่ถือว่าเป็นหมอลำคุณภาพ
อ้าวค่ะ ค่ะ
ไปเบิ่งโชว์เบิ่งหยังเพิ่นนี่ถือว่าสุดยอดเด้
อืม อืม
เอากะนั่นล่ะพิจารณาเจ้าของอืม
อ้าวองค์กรที่มีคุณภาพหมายถึงว่าบุคลากรในองค์กรก็ต้องมีคุณภาพด้วยมันจั่งสิคุณภาพไปนำกันแม่นบ่
อืม อืม
ถ้าเปรียบไปแล้วหมอลำใจเกินร้อยเปรียบไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะถ้าเป็นบริษัทก็คือเป็นบริษัทที่มีความมั่นคงแม่นบ่น่าเชื่อถือน่าเชื่อถือหมายถึงว่าผู้จัดผู้จ้างจั่งซี้
อืม อืม
เพิ่นจัดเพิ่นจ้างเพิ่นก็เกิดความเชื่อมั่นมั่นใจว่าเอาไปทำการแสดงแล้ว
อืม
สิได้กำไร
สิได้เชิดหน้าชูตา
แม่นบ่ สิได้เชิดหน้าชูตาคนไปเบิ่งหลาย
อืม
นั่นหมายถึงว่าองค์กรของเพิ่นมีคุณภาพบาดที่นี่องค์กรคุณภาพศิลปินหรือว่าบุคลากรในองค์กรก็ต้องมีคุณภาพพัฒนาไปพร้อมๆกับองค์กรว่าซั่นเถาะ
อืม แม่น
อ้าวส่งกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะสำหรับบอสบอยศิริชัยหัวหน้าหมอลำใจเกินร้อยนี่ล่ะเพิ่นก็อยากให้ผลงานการแสดงออกมาดีหลายๆคนให้ผ่านหลายๆวงช่วงนี้เฮาสิเห็นทางด้านของผู้บริหารวงหมอลำนั่นวงหมอลำนี่ออกมาเคลื่อนไหวเกี่ยวกับนี่ล่ะวงของเจ้าของหลายอยู่ว่าซั่นเถาะเกี่ยวกับบุคลากรในองค์กรจังซี่เนาะพี่น้องเนาะ
อืม อืม ครับ
เอาเป็นกำลังใจให้สำหรับผู้ใดที่มีงานอยู่ตอนนี้ถือว่าเป็นโชคดีของชีวิตแล้วพยาผาน
ครับผม
เพราะว่าตอนนี้คนตกงานก็หลาย
อืม
แม่นบ่สิออกมาค้ามาขายตอนนี้อย่าเว้าถึงกำไรเลยพยาผานเอาแค่ประทังชีวิตเจ้าของไปแต่ละมื้อนี่
แม่น อืม
แม่นบ่หาเงินมาหมุนก็ยากแล้วพี่น้องการใช้ชีวิตในช่วงนี้ถือว่าค่อนข้างสิ
ทุลักทุเล
ทุลักทุเลอยู่ถ้ามีงานแล้วถือว่าเป็นความโชคดีแล้วกอดงานให้แน่น
อืม
รักษางานให้ได้อย่าให้เพิ่นได้ออกมาบอกจังซี่เถาะ
อืม
สำหรับผู้ใดที่ฮู้โตเจ้าของแต่ว่าก็บ่รู้อีกล่ะว่าหมายถึงผู้ใดเนาะพี่น้องเนาะ
อืม อืม
สิฮู้ก็คือผู้ที่เป็นอยู่แล้วก็หัวหน้าเท่านั้น
อืม
คือจังบอสบอยจังซี่เอ้า
อ๋อสิให้เราจ่ายเงินจั่งใดล่ะบัดนี้
อืม
เฮ็ดต่างลีขี้ต่างเซา
เออ
เออจ่ายทอหมู่ก็เสียดายเงินนี่นะ
เออหมู่ก็สิ
เออ มองอีกเด้โอ้กูสิไปเฮ็ดเต็มที่เฮ็ดหยังสิเฮ็ดคือหมอนั่นแหน่ติ
เมื่อยได้บัดนี้เออหมู่ก็สิโอ้ ยอืม อืม
เออเฮ็ดลีๆ
อืม
บ่หลบบ่อู้ก็อยู่บ่ไหวพะนะโอ้ยมันเอาไปใส่บ่ได้เด้แบบนี้
อืม บ่ได้บ่ได้
หัวหน้าบอยเพิ่นเป็นคนตรง เพิ่นปกครองลูกน้องจั่งซี้เพิ่นก็ปกครองแบบครอบครัว น้อยนักน้อยหนาเด้เพิ่นสิออกมาตำหนิ แต่คันเพิ่นได้เว้าก็เพิ่นก็เว้านั่นล่ะ เอา
ถ้าบ่เว้าก็บ่ฮู้สึกว่าซั่นเถาะ พอแต่เพิ่นเว้าก็สิเคียดให้เพิ่นบ่ได้เด้บาดทีนี้ แม่นบ่ล่ะ อ้าว สำหรับหมอลำใจเกินร้อยเนาะพี่น้องเนาะ มื้อคืนนี้ทำการแสดงอยู่ไส ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวงหมอลำที่คิวงานการแสดงเฮาเข้าไปเบิ่งแล้วพะยะพาน คิวงานเต็มทั้งเดือน แม่นบ่ เต็มทุกเดือน เต็มทุกวันจั่งซี้แหม น้อยนักน้อยหนาที่สิมีวันหยุดเพื่อการพักผ่อน
ครับ
สมกับว่าเป็นหมอลำคุณภาพอีหลี ผู้จัดผู้จ้างก็แล่นหา
มื้อคืนเล่นอยู่ไส
มื้อคืนนี่ โอ้ย พี่น้องข่อยออนซอน แสงแหมพะยะผาน
โอ้ ข่อยจำได้แล้ว
ถึงตัว อยู่ไส
พุทธมณฑลอีสาน
ขอนแก่น
ขอนแก่น
ขอนแก่น ขอนแก่นดินแดนหมอลำ สมกับว่าขอนแก่นดินแดนหมอลำอีหลีเด้พะยะผาน เพราะว่าหมอลำหลายๆ วงอยู่ขอนแก่นแม่นบ่ แล้วก็พี่น้องชาวขอนแก่นก็ชื่นชอบหมอลำ
แม่น
ชื่นชอบบ่ชื่นชอบ เห็นบ่มื้อคืนนี่หมอลำใจเกินร้อยไปทำการแสดงนี่ โอ้ย รถติดยาวเหยียดเลยพะยะผาน
ครับ
หัวหน้าบอยศิริชัยเพิ่นว่าออกจากบ้านตั้งแต่ 5 โมง 5 โมงแลง ทุ่มหนึ่งบ่ทันได้ใกล้ว่าสิฮอดอยู่ ห่างจากบ้านแค่ 10 กิโลเท่านั้นเอง คือว่ารถยาวเลย ไปเบิ่งหมอลำใจเกินร้อยว่าซั่นเถาะ พุ้น แสง โอ้ย แสงจากโทรศัพท์ติพะยะผาน
ปานหญ้าหัวหงอกวะ
เนี่ย <laughs> เว้าเรื่องหญ้าหัวหงอก เดี๋ยวมื้อใดสิพาพะยะคำผานไปถ่ายคลิปมาให้พี่น้องเบิ่งอยู่บ้านหญ้าหัวหงอกทางบ้านแอดมินน้อยตอนนี้งามงาม อ้าว จั่งซั้นเนาะพี่น้องเนาะ ส่งกำลังใจสำหรับบอสบอยศิริชัย หัวหน้าหมอลำใจเกินร้อยนี่ล่ะ เพิ่นว่าเป็นพ่อคนเป็นผู้บริหารพะยะผาน มันก็สิเมื่อยแหน่จักหน่อย บริหารงานบริหารคนเนาะพี่น้องเนาะ เป็นกำลังใจให้ แล้วก็สำหรับผู้ใดที่ฮู้โตว่า เอ้า เพิ่นพูดจั่งซี้ หมายถึงเจ้าของตัวนี้จั่งซี้แหม ฟ้าวปรับปรุงซ้ำบ่ทันได้ตกงานว่าซั่นเถาะ
ครับ
เอ้า จั่งใดพะยะผาน
จั่งซั้นแล้ว
จั่งซั้นแล้ว ค้านบ่ค้าน
บ่ค้าน
บ่ค้าน
สิไปใส่เขา
บ่ เอาจั่งซั้นเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นอีกหนึ่งคลิปอีกหนึ่งเรื่องราว เอามาบอกสู่พี่สู่น้องฟังรอบดึกจักหน่อยมื้อนี้ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ